แจกสูตรปั๊มแรงค์ที่สามารถเล่นจาก rank Commander ไป rank Supreme ได้ภายใน หก ชั่วโมง เชี่ย มันทำได้จริงเหรอวะ จบบ้านโคตรเร็วแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ได้โยกดาวนะครับ กดหาห้องตามปกติเลย เจอทั้งเม็ดส้ม เจอทั้งอดีตเม็ดส้ม เจอทั้ง rank Supreme แต่ก็สามารถจบเกมได้ โดยที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นตึงแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเอา late game มาเยอะเกินไปหรือว่าฮีโร่ที่เอามาเนี่ยเคลียร์ creep ไม่เก่ง บอกเลยว่าโดน สาม นาทีบวกๆแน่นอนครับ ประมาณ สาม นาทีครึ่งไม่เกินนี้นะและผมเล่นไปทั้งหมด หก เกมชนะทั้ง หก เกม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแต่ละเกมเนี่ยจบนาทีที่เท่าไหร่นะครับ comp นี้และสถิติของวันนี้ที่ทำไว้ก็คือ สอง นาที สิบสี่ วินาทีครับ โคตรเร็ว มันเร็วจนเกมค้างอ่ะ แล้วทุกคนก็เด้งออกไปเลยนะครับ ดาวนี้เนี่ยไม่ถูกนับนะ ผมยังขำกับน้องกันอยู่เลยว่าสงสัย จี เอ็ม คิดว่าเราโยกดาวมั้ง
อ้าวแล้วพี่ค้างเลย
เฮ้ยผมก็ค้างพี่ผมก็ค้างเอ้ามันไม่สรุปผมให้มันมันเด้งออกเลยเกิดข้อผิดพลาดเอ้ามันบอกเราโยกไป
ฮะ
<chuckles> เหี้ยมันหาเราโยกพี่กูโดนโปพี่ได้อัดคลิปไหมแม่พี่มีได้อัดไปปะ
อัดไว้
กันดราม่าไว้นิดนึงละกันนะครับ คอนเทนต์นี้ที่ผมมาทำเนี่ย คือมันท้ายซีซั่นแล้วนะ อีกวันเดียวจะ re-rank แล้วนะครับ คงไม่มีใครมาซีเรียสกับดาวนะ ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์เล่นๆนะครับ สนุกๆนะ เหมือนว่างอ่ะ เกมนี้ก็ทำฝั่งตรงข้ามงงไปนะครับ รูปเกมเนี่ยมันนำมากเลยนะ นำจนจะจบบ้านเขาแล้วอ่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะเอาดาวไปทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะ re-rank ละ สุดท้ายก็ได้ตกไป Commander อยู่ดี ก็เลยกดยอมแพ้เล่นๆให้ฝั่งตรงข้ามงงนะครับ เหมือนว่างอ่ะ มาเข้าสู่คอนเทนต์กันนะครับ เพราะผมก็ลองผิดลองถูกกับน้องๆนะ ก็เริ่มจากแครี่สองตัวนะครับ เทวนัทแล้วก็แวน
พาเฮเลนเอาบัฟฟ้าก่อนก็ได้แล้วก็ไปเล่นเฮเลนบัฟฟ้าไป เล่นเล่นออมดีกว่าเฟิร์ส
เออเออไอพี่ฮิวบ่อยๆใช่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 
ตีไปตีบัฟฟ้าก่อนไปตีบัฟฟ้าเพื่อนตีบัฟฟ้า
ตีตีฟ้าพี่หน่อยแล้วทำไมแม่ให้พี่เอาพันนิดมาวะจะได้ง่าย
เกมนี้น้องบอกว่าให้ตี buff ฟ้าให้เฮเลนนะ จะได้ฮิลได้เรื่อยๆนะครับ key หลักมันอยู่ที่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวยิงสองตัวแล้วเนี่ยไม่ตายนะ จริงๆเกมนี้จบไวมากนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย skill สองไม่โดนเลยนะครับ มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการจบบ้านนะ เพราะว่า skill สองเฮเลนเนี่ยเก่งมากใน teamfight นะครับ ยิ่งฝั่งตรงข้ามมากันเยอะๆเนี่ย ชิ่งไปชิ่งมาแบบไม่ได้ขยับเลยนะ แต่ว่าไม่ได้หยิบเฮเลนนานนะครับ จ่ายไม่โดนเลยจ่ายมั่วมาก มาดูเกมแรกกันครับผม ของ roam เนี่ยต้นไม้เป็นคนถือนะ จริงๆใครถือก็ได้นะครับ ไม่ต่างกัน สุดท้ายเนี่ยก็ได้มา all fight ด้วยกันอยู่ดี แล้วซอยป้อมอย่างเดียวครับ ซอยป้อม ซอย creep เอาเวลกับซอยป้อมอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะมาบอกช่วงท้ายคลิปนะครับ ว่าเจอ comp แบบนี้เนี่ยต้องทำยังไงนะ ไม่งั้นเนี่ยโดนตี้งานตบยับแน่นอนนะครับ ยิ่งหลังจาก re-rank เนี่ย item sup มันโกงนะ ทั้งเพิ่มเกราะ เพิ่มความเร็วก็มีนะครับ ทำ damage พร้อมเปิด map ก็มี ต้องเตรียมรับมือไว้นิดนึง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกเรื่อยๆนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กันนะครับ เห็นไหมว่าผมจ่าย skill สองไม่ค่อยโดนนะ เกมแรกนะครับ ถือว่า warm มือเป็นข้อผิดพลาดของเกมนี้เลย แต่ key หลักเลยนะครับโอเมก้าเนี่ยต้องมีนะ โอเมก้าแวนเฮเลนนะครับ ต้องใช้นะครับ เฮเลนกับลูอี้ใช้ตัวไหนก็ได้นะ แต่ผมว่าเฮเลนมันจะมีข้อดีมากกว่า และต้นไม้เนี่ยก็ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราบังคับให้ฝั่งตรงข้ามมากันบ้านนะ เท่ากับว่าต้นไม้เนี่ยใน fight มันเก่งนะครับ มีเฮเลนซ้อนด้วย และดูครับผลักรัวๆเลยนะต้นไม้ เพลก็ซอยซอยซอยอยู่อย่างเงี้ยครับ เกมนี้เหมือนว่าเขาเนี่ยจะกันไหวนะ ตอนนี้สองนาทีนะครับ เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโลเม็ดส้มด้วยนะ แล้วก็มีเม็ดม่วงหลายตัวเลยนะครับ ที่เรามีซูพีนะ เลยอาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ว่าคอเกมกันตึงเนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่ทันตั้งตัวแน่นอนครับ คอมนี้มันเกรียนมาก ตรงนี้แวนพลาดตายแต่ว่าเพื่อนยังเล่นได้อยู่ และมาดูความโกงของต้นไม้นะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมต้องมีต้นไม้นะ คือฮีโร่นี้เนี่ยขาดตัวไหนไม่ได้เลยนะครับ ปรับเปลี่ยนได้แค่แครี่นะ มาดู fight โคตรระยำใจครับ fight นี้ แท้งสองตัวผัดกันค้ำเราก็ฮิวให้แท้งอีกทีนึงนะ ตัวหลังแล้วก็ซอยยับเลยครับ ซอยไปซอยไป ตอนนี้สองนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับ รอบนี้แวนมานะ มาดูกัน แล้วใส่ป้อมยับครับ ขนาดแถบนี้เนี่ย ป้อม slow creep นะ ยังจบไวได้อะ เหมือนเดิมครับ ตัวแท้งเข้าไปค้ำ เราก็ฮิวให้ตัวแท้ง แครี่เราข้างหลังก็ยืนซอยแค่นั้นเลย และต้นไม้กับโอเมก้า อารามันยังไม่มีของซื้อล้างอ่ะ มันเอาอะไรค้ำได้วะเนี่ย แล้วดูเอายอนมาโคตรจะ late game เลยครับ ฝั่งตรงข้ามบอกกูไม่เล่นละ แล้วหมดตี้ครับ จบบ้านได้นะครับ สามนาทีสามสิบหกวินาทีนะ แต่ในระบบขึ้น สามนาทีสามสิบแปด นะครับ เกมความรู้สึกช้าจัด กดดูโปรไฟล์เนี่ย ไฮยาเตะนี่เป็นถึงฉี่เม็ดส้มเลยนะ อารัมนี่เป็นถึงช้างเม็ดส้มนะครับ แล้วก็เม็ดม่วงอีกสองตัว และลิเลียน่าเม็ดม่วงนะครับ นี่กดเจอซูพีมนะ แล้วน่ารักจัด มาดูเกมที่สองนะครับ draft ฮีโร่ก็ประมาณนี้นะ ฝั่งผมเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเวเลสนะ นัวไฟโคตรเก่งเลยนะครับ เกมแรกผมไม่ได้ออกรองเท้าลด cooldown นะ ออกเป็นรองเท้ากันซีซีตามเซตไว้นะครับ รอบนี้ไม่พลาดละ เหมือนเดิมนะ ก็ตีบูให้เฮเลนนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันก็ มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น เพราะว่า เทลได้ blue ไปนะครับ เราอาจจะฮิวได้ไม่บ่อยนะครับ เพราะว่าปัจจัยหลักของเกมนี้ก็คือทำให้ทีมเลือดเต็มตลอดนะ น้องบอกว่าย้ำเลน off เนี่ยจะง่ายที่สุดนะครับ ถ้าได้เกมที่ ออฟเลนอยู่ตรง blue buff เนี่ยจะดีมากเลย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมากันยากนะ แล้วเป็น ออฟเลนด้วยนะครับ ฮีโร่มันยากอยู่ละ เคลียร์ creep ยากนะครับ และฝั่งเรามีโอเมก้า stun ป้อมรัวๆเลยครับ แครี่ฝั่งเขาเนี่ยวิ่งสลับมาที่เลนบนนะ แล้วต้นไม้เรากำลังจะมาสมทบนะครับตอนนี้ ขอแค่ skill สองชิ่งโดนนะ บอกเลยว่าไม่ได้ขยับนะครับ ฝั่งตรงข้าม อารามล่วงไปครับ ลาวิวล่วงไป เราทำยังไงก็ได้ให้แวนกับเทลเนี่ยยืนให้ได้นานที่สุดนะ ฟรีจัดครับตอนนี้ วิธีแก้ comp นี้เนี่ยก็คือต้อง draft ฮีโร่ที่เคลียร์ creep เก่งๆนะ เกมไหนที่เจอตี้ที่เคลียร์ creep เก่งเนี่ยจะขึ้นยากนะครับ แล้วโอเมก้าบวกต้นไม้คือแบบ ไม่ได้ขยับอะดูดิ ฮีโร่โคตรเวอร์เลย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยโคตรซวยเลยครับ ป้อมแม่งตีผมนะทำให้เกมนี้เนี่ยจบยากนะครับ พอผมมาอีกรอบเนี่ยน้องๆก็รอกันอยู่แล้วนะ ก็ ulti heal ให้เลยนะครับ โอเมก้าล่วงไปแต่ว่าเพื่อนเรายังซอยอยู่ แล้วไม่รอดครับ เกมนี้วงแตกนะ แล้วมาใหม่ครับไม่ย่อท้อนะ ลาวิ ulti โดนหัวไปทีนึง และต้นไม้ตบสวยครับ ฮีโร่แนวหลังแล้วก็ยืนฟรีนะครับ แล้วก็ฮิวให้เพื่อน และตัวเคลียร์ creep ตัวที่สำคัญอย่างลิเลียน่าล้มไปนะ เกมนี้ก็เลยจบง่ายนะครับ สามนาทีสามสิบกว่าวินะตอนนี้ มาดูว่าจะจบนาทีที่เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ก็ จี จี ครับ สามนาทีสี่สิบเจ็ดวินะ ประมาณนี้ เหรียญทองทั้งตี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงลองผิดลองถูกนะ และเกมนี้เนี่ยเห็นอะไรไหมครับ แครี่ผมเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยเปลี่ยนจาก flicker เป็นหัวร้อนนะ ฮีโร่เรายังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮีโร่เคลียร์ creep เก่งเอาเรื่องเลย ตี้นี้เนี่ยยื้อได้นานมากนะครับ ประมาณหกนาทีนะ มาดูกันว่ามันพลาดตรงไหนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีเทคนิคอะไรเล่นกับเราบ้างนะ รอบนี้ผมได้ blue นะครับ ก็ฮิวให้เพื่อนเล่นเรื่อยๆเหมือนเดิมนะ เกมนี้เนี่ยข้อผิดพลาดของเราเลยก็คือปล่อยลูอี้นะ หลังจากเกมนี้เนี่ยรู้แล้วว่าต้องแบนลูอี้นะครับ ไม่แบนเล่นยากมาก ลูอี้เสีย flicker นะ เมจฝั่งเขาเป็นเมจ late game นะครับ เราต้องรีบจบนะ ไม่งั้นจะลำบากเอา โอเมก้านี่ stun ป้อมรัวๆครับ ต้นไม้ก็รอตบนะ เดี๋ยวรู้เลยครับว่ามันจบได้เร็วเพราะอะไรนะ ผมทำการวิจัยกันมาหมดละ แล้วก็จะมาบอกวิธีการแก้ comp นี้ด้วย หลังจากปล่อยคลิปน่าจะคนเล่นเยอะอยู่ แล้วมูลาดโดนตบโดน skill สองแวนไม่ได้ขยับเลยครับ ตอนนี้มุ่งสู่ป้อมที่สองนะครับ skill ยังพร้อมอยู่นะ พร้อมเล่นพร้อมกดใช้นะครับ ซี ซี แน่นมาก ตบมานี่ลูอี้ไม่ได้ขยับเลย ตรงนี้น้องบอกว่าผมยืนลึกไปนะ แวนโดนนะครับ เซ็งเลยนะ จังหวะนี้เราต้อง save ตัวหลังนะครับ เดี๋ยวตัวหน้ามันจะวิ่งมาให้เราฮิวเอง อันนี้ก็คือข้อผิดพลาดในเกมนี้นะ แต่ว่าได้กี่นาทีเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน อันเลนก็เอาใหญ่เลยครับ ซอยยับเลย แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยโถมมาเล่นหมดแล้วนะ ตอนนี้ลำบากนะ เพราะว่าลูอี้เนี่ยจะเรียกเพื่อนมารับได้นะครับ แล้วก็จะ reset แข่งกับเราได้ เขาจะรับมือเราง่ายนะ เพราะว่ามีหลุมให้กลับบ้านตลอดนะครับ พอเขากลับบ้านเร็วเติมเลือดเร็ว เขาก็จะมาเล่นกับเราง่ายนะ อันนี้ก็ต้องแบนลูอี้นะครับ ถ้าจะเล่น comp นี้ ไม่งั้นลำบาก มาดูว่าเจอเกมแบบนี้จะเดินไปในทิศทางไหนนะ เลือกที่จะย้ำเลนเดิมนะครับ ทำมายังไงก็ต้องทำต่อนะ ทำบนมาขนาดนี้เลนบนนี้จบง่ายสุดละ ก็ต้องเล่นที่เลนบนต่อนะครับ แครี่เราสองตัวเนี่ย แครี่ต้นเกมทั้งนั้นนะ เห็นไหมครับ ลูอี้มันเรียกเพื่อนมาง่ายนะ นี่แหละที่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องแบนลูอี้นะครับ มันรับมือเราง่ายไปนะ ถ้าเป็นลูอี้ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย roam ตัวอื่นกันไม่ทันนะครับ เสียเลือดก็วิ่งกลับบ่อนะ กว่าจะมาก็ป้อมแหงหมดละ แต่เป็นลูอี้มันไม่ใช่นะ มันกลับเร็วแล้วก็มารับเร็ว แล้วซอยยับครับ แครี่เราซอยยับครับ ต้นไม้ตบ หย่อนสองไม่โดนอีกแล้วนะ เหลือคีปอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้แต่ว่าจะไม่ฝืนเล่นกันนะ รอเพื่อนแล้วค่อยเล่นทีเดียวนะครับ อย่างน้อยตอนนี้เราก็เงินนำอะ รู้ว่าจบยากก็ไม่ฝืนแล้วครับ ออบเจกต์ก่อน จากนั้นก็เริ่มกันใหม่นะ มา ถอนป้อมกลางก่อนเลยครับ ตอนนี้คือไม่รีบละ รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมันรับมือเป็นนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ ตอนนี้ เนี่ยน่ารำคาญตรงมีลูอี้นะ แล้วเขาเนี่ยให้เพื่อนไปดันเลนได้นะครับ แล้วค่อยเรียกเพื่อนกลับมานะ มาดูช็อตนี้นะ มูหลาดเข้ามาสับ แต่ว่าต้นไม้ตบแม่นจัดครับ อันเลนปิดหลังและลูอี้เนี่ยเสีย ulti ใน fight นี้นะ ต้องรอ heal เพื่อนนะครับ โฟกัสที่ heal แครี่ก่อนเลย ulti มาพอดีนะตอนนี้ แล้วต้นไม้ค้ำสวยจัดเลยครับ damage อันเลนเนี่ยไม่พอนะ ตอนนี้ ห้า นาทีนิดๆนะครับ และฝั่งตรงข้ามเคลียร์ creep ไม่หมด เกมนี้เนี่ยเป็นชัยชนะของเราทันทีนะครับ ประมาณ ห้า นาทีครึ่งนะ เกมนี้ เหรียญทอง ห้า คนอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่า comp นี้จบโคตรเร็วอ่ะ ขนาดเอลสูนี่เป็นฟอร์เรนเม็ดส้มอดีตกอเลียสนะ โดน comp นี้ไปตั้งตัวไม่ทันครับ แล้วมาดูตี้นี้นะครับ ผมยกให้เป็นอันดับสองของคลิปนี้เลยนะ ตี้นี้เนี่ยเล่นโคตรเป็นเลยนะ บัตเตอร์ไฟนี่เถื่อนจัด แต่มาดูว่าเราจะรับมือยังไงนะครับ เพราะผมเนี่ยปล่อยอาญากันทุกเกมนะ เพราะว่าอาญาเนี่ยมัน late game เกินไปนะ เราเล่น comp จบเร็วอยู่ละ น้องๆผมบอกว่าเป็นตี้งานนะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็โล่เนี่ยต่ำมาก เกมนี้เนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับ บัตเตอร์ไฟเนี่ยเป็นงานจัด สองประวัติเขาเนี่ยเล่นได้ เอ็ม วี พี แทบทุกเกมเลยนะครับ เถื่อนมาเถื่อนกลับครับ เกมนี้เพิ่งเอาบูเสร็จเพื่อนเราใส่กันยับแล้วครับ แล้วอีรินนี่คาดไม่ถึงนะว่ามันจะมากันห้าตัวนะครับ ยัดในบ่อล่อในป้อม first blood ไปฮะต้นเกม เกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเป็นอเลเตอร์นะ การ creep โคตรเก่งเลยนะครับ แอบเหนื่อยนะเกมนี้ มองฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแล้วแบบมัน draft กันตึงจังวะ เนี่ยถ้า draft ฮีโร่แบบนี้เนี่ยสามารถกันป้อมง่ายนะครับ มีฮีโร่ที่เคลียร์ creep ง่ายๆ แล้วบัตเตอร์ไฟเนี่ยโฟกัสผมก่อนเลยนะ ตัวแรกเลย แล้วดูครับความเถื่อนของบัตเตอร์ไฟ เกือบจะเอา carry เราไปด้วยนะ แต่ว่าเทลได้ double kill มา และอาญาตกเครื่องฮะ แต่ว่ามีอเลเตอร์มารับทันนะ จากนั้นก็มายัดป้อมกลางต่อเลยนะครับ แล้วบัตเตอร์ไฟห้าวดองๆอย่างนี้รอดยากครับ เหมือนเดิมนะฮิวตัวหลังนะครับ heal carry เรานะ แต่ว่า carry เราไปยืนหน้าแล้วตอนนี้ ห้าวดองดองเกิน อีลินนี่ไม่ได้ขยับเลยนะครับ โดน comp นี้ไปก็ตั้งตัวไม่ทันนะฮีโร่ late game อย่างนี้ แล้วมาแล้วครับบัตเตอร์ไฟตัวเถื่อน แล้วชิ่งชิ่ง แต่ว่ายังรอดนะเสียดาย ฝั่งเราก็พยายามเอาป้อมอย่างเดียวครับอเลสเตอร์จับไปทีนึง โอเมก้ายังหนีรอดมาได้ แล้วแวนยังซอยอยู่แต่ว่าฮิวไม่ทันนะวิเดียว และตอนนี้ไอ้มาสี่คนโอเมก้า stun ป้อมเทลยังยิงฟรีอยู่แต่ว่าบัตเตอร์ไฟตัวนี้มันเวอร์เกินนะฮะ มันโดดดองดองดองแล้วเก็บ carry เราไปแล้วเราไม่มี skill แล้วโอเมนนี่เพลินเลยนะฮะ ดันป้อมล่างยาวเลย fight นี้พี่ดาร์คสเลเยอร์จดจดจ้องจ้องโอเมนกระตุกไม่โดนแต่ว่า ulti ปักโดน carry เราครับฮิวสวนไปทีนึง ตอนนี้อีดินอยู่บนนะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยคนเราเยอะกว่านะครับ พยายามจะเล่นนะ จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับ แล้วบัตเตอร์ไฟกระโดด เนี่ยบัตเตอร์ไฟมาพลาดให้นะ fight นี้ ก็เลยโดนไปนะครับ อาเลเตอร์อย่างนี้รอดยากครับ แวนนี่มันแรงนะ ถ้ามีของนำนี่ยิ่งแรงไปใหญ่เลยครับ เป็นเทพต้นเกมของ patch นี้ละ และตอนนี้บัตเตอร์ไฟเกิดต้องรีบจบนะครับ เกมนี้ก็ได้จบไป สี่ นาทีนิดๆนะ ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าตี้งานหรือเปล่านะครับ แต่บัตเตอร์ไฟเนี่ยไม่น่าเล่นตึงขนาดนี้นะ rank Commander เองแล้วดูประวัติการเล่นเขานะครับ และเกมนี้เนี่ยเป็นตี้ที่ตึงที่สุดของคลิปนี้แล้วนะครับ ตี้นี้เนี่ยไม่ smurf ก็กดงานนะ เกมนี้ก็มีซวยนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ buff แดงเนี่ยรีเฉยเลย ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะได้แล้วนะ ก็เลยเดินออกนะครับ แล้วดูดิ buff รีเฉยเลยนะครับ เกมนี้ผมออกลด cooldown มาก่อนเลยนะ สงสัยไหมครับว่าทำไมผมมั่นใจว่าไม่ตีงานก็ตี้ smurf ถ้าดูจากความสัมพันธ์กับการ draft ฮีโร่เนี่ย ความสัมพันธ์มันเกี่ยวยังไง ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกี่ยวตรงที่ปกติตี้ห้าเนี่ย มันจะมีความสัมพันธ์มานะครับ เพราะว่าเป็นตี้เพื่อนที่ชวนกันเล่นมานะ อันนั้นเนี่ยฟันธงได้เลยว่าเป็นตี้ทางบ้านปกติเลยนะ แต่ถ้าไม่มีความสัมพันธ์เราเล่นฮีโร่ยากๆช่ำเนี่ย แถมโล่ยังน้อยอีก ปกติ rank นี้เนี่ยเขาจะไม่เล่นฮีโร่ตัวนั้นเก่งขนาดนี้นะ ถ้าโล่แค่นี้ ฟันธงได้เลยว่าไม่ใช่เจ้าของ ไอ ดี เล่นนะครับ เราดูจาก draft เนี่ยเป็น draft ตี้งานนะ สจวต คีล่า ปู่ไฟนะครับ เป็นฮีโร่ที่ตี้งานชอบใช้ทุกตัวเลย ส่วนอาญาถ้าตี้งานจ๋าเนี่ยเขาจะไม่ draft นะ แต่ถ้า draft มาเนี่ยเป็นตี้ที่ไม่มั่นใจว่าชนตี้งานด้วยกันแล้วจะชนะหรือเปล่านะครับ ก็เลยเอาอาญามาเผื่อ late game นะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นตี้งานแล้วหยิบอาญาก็ฟันธงได้เลยว่าเป็นตี้งานที่ไม่ค่อยแข็งนะ ไม่ก็เป็นตี้งานที่หยิบ ไอ ดี ที่ลูกค้าเนี่ย ย้ำว่าให้เน้นอาญานะครับ จังหวะขึ้นบ้านจังหวะนี้เนี่ยยิ่งทำให้มั่นใจนะ เพราะว่าการยืนระยะของสจวตเนี่ย เป็นการยืนระยะของคนที่มี skill play นะครับ skill play ไม่ใช่ rank นี้เอาง่ายๆเลย เกมนี้ก็เลยเดือดนะครับ อารมณ์แบบตี้งานชนตี้งานเลยนะ แล้วคีล่าเกมนี้เนี่ยทับแม่นมากทับแทบจะไม่พลาดเลยนะครับ เหมือนคนที่เล่นคีล่าแบบช่ำชองมากอะ ที่ผมดูออกได้ชัดเลยเนี่ยก็คือปู่ไฟคีล่าแล้วก็สจวตนะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ความคิดผมนะ น้องๆผมในตี้เนี่ยเป็นกอปัจจุบันสองคนแล้วก็อดีตกอสองคนนะครับ ทุกคนเนี่ยบอกว่าตี้นี้มันตี้งานนะ ต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นการเล่น timing ปกตินะครับ ก็คือ focus object ทำ wave ขึ้นบ้านนะ มาดู fight นี้นะครับ ฝั่งเราเนี่ยได้ Dark Slayer นะ ยึกยักกันอยู่ L ขวานะครับ skill play คีล่านะ แล้วนิ่งจัดเลยนะ รอตะคุบ carry เลยนะครับ ชัดเจนเลย เวอร์จัดอะป่า rank con นะเนี่ย เวอร์เกิน fight นี้เนี่ยผมจ่าย skill ไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าความเวอร์ของแวนต้นเกมนะ ซอยยับเลยครับ ได้สจวตมาก็แลกกันไปนะ ฮีโร่ฝั่งเขา late game นะครับ แต่ว่าฮีโร่ฝั่งเราเนี่ย อาศัยลูกบ้านะ ต้นไม้เข้าไปตบอย่างสวยเลยครับ แล้วอาญาเสียล้าง และอีกนิดล่วงไป อาญาไม่มี passive อย่างนี้รอดยากครับ แล้วตัวแบกเขาเข้ามาอย่างนี้ อย่างนี้รอดยากครับคีล่า แล้วดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะลืมไปว่าฝั่งเราเนี่ย มีตัว heal ตัวรับป้อมมีทุกอย่างเลยนะครับพลาดทีนี่เอาเยอะนะ ฝั่งเขาก็ประมาทนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอตี้แบบนี้นะ ก็เลยรับมือยากจัด ฝั่งเขาก็ไม่คิดด้วยแหละว่าฝั่งเราจะเสมอกันห้าคนนะ ตี้งานเนี่ยมันวัดกันที่ใครจะประมาทหรือไม่ประมาทนะครับ และตอนนี้เรามี ulti นะครับ แวนการ์ดเข้ามาอย่างนี้ โอเมก้าค้ำสุดจนล้มไปนะครับ เราต้องฝืนจบนะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยกลัวว่า late game จะเล่นยากนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นงงเป็นงานนะ แล้วไม่สนนะครับ fight นี้ตีป้อมอย่างเดียว แล้วแวนการ์ดเราได้ตายไป ตอนแรกเนี่ยจะถอยแล้วนะครับ แล้ว wave ดันมาอีก wave พอดีนะทำให้เราเกิดความลังเลใจในการ fight นะ สุดท้ายก็ล่วงหมดเลยครับ โดนเอาสุด แล้วโอกาสของเราก็มาถึงนะ คีล่าเนี่ยประมาท damage สอง carry นะครับ โดนซอยล่วงไป แล้วอีกนิดตัวแบกก็ล่วงไปอีก แล้วเรามาเข้า fight ทีหลังมีพร้อมทุกอย่างนะครับ ผัดกันรับป้อมชิลเลยนะ fight นี้ มีทั้ง ulti แล้วก็มะนาวนะครับ ตอนนี้ฮีโร่เคลียร์ creep เขาไม่มีแล้วนะครับ แล้วอาเลนเนี่ย ห้าวดองดองนะ ulti เข้ามาอย่างนี้รอดยากครับ wave มาพอดีครับ ตอนนี้คีร่าเกิดก็ไม่น่าทันนะ แล้วทับแม่นด้วย เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปิดประวัติหมดเลยนะครับ มีแต่อีกนิดตัวเดียวนะที่เปิดประวัติ ประวัติเนี่ยตึงเอาเรื่องเลยนะครับ และเข้าสู่เกมสุดท้ายของเรานะครับ เกมที่จบ สอง นาทีนั่นเอง ดูจาก draft เนี่ยฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ wave ยากมากครับ วีล่า skill โคตรเบา แล้วฝั่งเราเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่สองฮีโร่นะ เปลี่ยนจากต้นไม้เป็นทาร่านะครับ แล้ว carry เนี่ยเปลี่ยนจากเทวนาถเป็นฟินิกนะครับ เกมนี้ก็ได้เริ่มที่ buff red นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าทาร่ามันจะเล่นได้พอๆกับต้นไม้นะ แต่ผมว่าถ้าเกมนี้เป็นต้นไม้เนี่ยน่าจะประมาณนาทีกว่านะครับ หนึ่งนาทีไปปลายๆประมาณนี้นะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยโดนแย่งต้นไม้ไป แล้ว timing นี้มันได้นะครับ เพราะว่าเออร์ลอเนี่ยเคลียร์ creep โคตรยากเลย กว่าจะเก็บ stack ครบนี่หุยลำบากลำบนครับ โดนดอกนี้ไปน่าจะเหวออยู่ วีล่าโผล่ไหมเห็นแวบเดียวก็เสีย flicker เลยนะครับ อย่างนี้รอดยากครับวีล่า แล้วเราก็กลับมากันแนวหลังนะ เมื่อกี้เดินลึกไปนะครับ ฟินิกเราตุยซะละ แต่ว่าตอนนี้แวนยังซอยอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ยังไม่เอะใจนะ อารมณ์แบบพวกมันเล่นอะไรกันวะ ไม่มาเอา creep หรออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งผมเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับ มาจริงจังนะ แล้วป้อมแรกจะไปแล้วครับ แล้วต้นไม้เข้ามาโดยที่ไม่มีป้อมคอย support อย่างนี้ ทาร่าปั่นยับยับครับ แล้วเราก็ heal ทาร่าอีกทีนึง แวนก็ซอยรัวๆครับ ฟินิกก็แรงตอนนี้ แล้ว skill ใส่ป้อมได้ด้วย รู้สึกว่าเป็นฟินิกแล้วมันตีป้อมแรงกว่าเทวนานะ นาที สี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ตอนนี้ เข้าป้อมที่สามละ เป็น quad kill ของแวนนะ และตอนนี้ทาร่ามี ulti นะครับ ยังไม่ได้ใช้ ulti เลยนะ ค้ำได้อีกเยอะครับ ต้นไม้ตบไม่โดนอย่างนี้รอดยากครับ แล้วเกมนี้เรามีโอกาสที่จะจบภายใน สาม นาทีนะ ตอนนี้ สอง นาทีต้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วเป็น mega kill ของวอลไฮครับ จบบ้านไป และนี่คือเร็วที่สุดของเพจ โฟร์เยส นะครับ สอง นาที สิบสี่ วินาทีครับ เกมค้างไปเลยนะ
อ้าวแล้วพี่ค้างเลย
เฮ้ยผมก็ค้างพี่ผมก็ค้างเอ้ามันไม่สรุปผมให้มันมันเด้งออกเลยเกิดข้อผิดพลาดเอ้ามันบอกเราโยกไป
ฮะ
<chuckles> กูโดนโปรกูโดนโปรพี่ได้อัดคลิปไหมแม่พี่มีได้อัดไปปะ
อัดไว้
เกมที่จบ สอง นาทีเนี่ยประวัติไม่ขึ้นนะครับ comp นี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลังจาก re-rank เนี่ยมันจะดุกว่าเดิมนะ เพราะว่า item roam patch หน้าเนี่ยเหมือนมัน buff comp นี้นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตี มีทั้งเพิ่มเกราะบอกเลยว่า comp จบเร็วเนี่ยจะกลับมาครับทำยังไงให้รอดก็คือต้องกัน creep ให้ได้ครับ จะสังเกตว่าแต่ละเกมเนี่ยพวกผมจะแบน mage หมดเลยนะ mage ที่เคลียร์ creep เก่งๆคิกซี่อิกกี้ ลูเมียประมาณนี้นะครับ จะแบนทิ้งหมดเลย ไม่ให้เขามีฮีโร่ที่เคลียร์ creep ง่ายๆนะ ถ้าไม่อยากโดนจบเร็วเนี่ย อย่าเลือกฮีโร่ที่ late game เกินไป แครี่ ควรเป็น แครี่ ที่ยืนเลนง่ายนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้ถ้าสนุกและเป็นประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ